สดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็น TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เจ นะคะ ตอนเดียวปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีภาษีพรบนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็รับประกันเครื่องและเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียว เราจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นใส่ตู้ทึบมาไว้นะคะ สองเมตรสิบนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ใส่เป็นตัวล้อกระทะไว้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กคุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นแม็กสี่ล้อหรือว่าล้อแม็กคู่หน้าล้อหลังกระทะผ่านะคะ ไปดูเลขไมล์คันนี้กัน นี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เพราะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ คุณลูกค้า แต่ขายเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ผ่อนประมาณ แปดพัน เองนะคะ คุณลูกค้า คนซื้อเครดิตดีก็ใช้เงินออกรถศูนย์บาทไปเลยนะคะ อ่า ราคานะคะ ย้ำอีกทีนึง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โล เป็นตัวปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าหารถใช้งานอยู่ สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ